นี้ซูมให้ดูกันชัดๆนะคะ หลังจากที่คุณพ่อสระมาประมาณ สี่ห้า วันเนาะค่ะเนาะ หลังจากที่เป็นเชื้อรามาอยู่สักระยะหนึ่งค่ะ สูตรใบหมี่ของเราเอาอยู่ทุกปัญหา ฟื้นฟูด้วยธรรมชาติยังไงก็ดีต่อใจดีต่อสุขภาพของเราแน่นอนค่ะ หากคุณเป็นคนหนึ่งที่กำลังมีปัญหา รังแคเชื้อราสะเก็ดเงิน หนังศีรษะลอก ผมขาดหลุดร่วงนะคะ เด็กๆใช้ได้ค่ะ ปราบเหาได้อย่างดีเยี่ยมนะคะ แนะนำสูตรใบหมี่ของเราเลยค่ะ ง่ายๆแค่สระหมักล้างนะคะ ผมของคุณจะหนาดกดำขึ้น ส่วนคนที่เป็นรังแคเชื้อราก็ขึ้นอยู่กับ สภาพหนังศีรษะของเรานะคะ แต่เห็นผลแน่นอนภายในหนึ่งชุดค่ะ คุณจะหายขาดถาวร ไม่ต้องทนทุกข์ทรมาน ไม่ต้องทนคันเกาจนเลือดออกนะคะ บางเคสก็มีค่ะ แบบว่าเกาจนเลือดออกไปหาหมอแล้วเป็นสิบปียี่สิบปีก็ไม่หายค่ะ พอมาเจอแชมพูสมุนไพรสูตรใบหมี่ของเรา ดาบอกได้เลยว่าผลลัพธ์ประทับใจค่ะ รักษาหมดไปหลายแสนนะคะ ลูกค้าของเราก็มีค่ะ รีวิวนี้แบบว่า หมดไปหลายแสนเหมือนกันกับไปหาหมอสระ ยาแชมพูของหมอนะคะ กินยาเข้าคลินิกฉีดยาแล้วก็แล้วค่ะไม่หายแต่ ได้มาเจอแชมพูสมุนไพรสูตรใบหมี่ของเรา หายขาดและดีขึ้นค่ะ หายถาวรค่ะ ดากล้าการันตีค่ะ เพราะว่าลูกสาวคนโตของดาก็เป็น เชื้อรามาสองปีค่ะ หลังจากที่ตามหาทุกแชมพูทุกยี่ห้อก็ไม่ดีขึ้นค่ะ จนมาเจอสูตรใบหมี่ของเราเลยค่ะ หายขาดถาวร ลูกสาวดีขึ้นภายในหนึ่งเดือนค่ะ เริ่มจากวันนั้นก็เริ่มสู่ ตัวแทนค่ะ แล้วก็ขายดีมาตลอดค่ะ เพราะว่าใช้เองเห็นผลจริง ทดสอบทดสอบกับตัวเองแล้วว่าเออใช้ดีเราก็อยากส่งต่อ เราก็อยากแบ่งต่อ อยาก ส่งต่อเนาะค่ะเนาะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณที่ติดตาม ขอบคุณที่สนับสนุนกัน